สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พามาซ่อมหัวเทียน ทำความสะอาดหัวเทียนนะครับ ที่บอดแล้วนะครับ ให้กลับมาใช้ได้ ลองสตาร์ทเครื่องดูครับ นี่รถคันนี้หัวเทียนบอดแล้วนะครับ สาเหตุที่ทำให้หัวเทียนบอดนะครับ ก็คือรถกินน้ำมันเครื่องครับ รถควันขาวนะครับ เครื่องหลวมนั่นเอง รถใครมีควันขาวออกท่อไอเสียนะครับ รถท่านเนี่ยกินหัวเทียนแน่นอนครับ หัวเทียนบอดบ่อยครับ เอาวิธีนี้ไปใช้ได้เลยนะครับ ผมจะรื้อถอดหัวเทียนออกก่อนนะครับ นี่นะครับ หัวเทียนใหม่ๆอยู่นะครับ แต่ว่ามีเปียกๆนะครับ ตกเขี้ยวเนี่ย เปียก เปียกดำ ทำให้หัวเทียนบอดนะครับ เดี๋ยวมาลองทำกันดูเลยครับ นี่นะครับ เตรียมไว้ น้ำยาล้างห้องน้ำครับ จุ่มไปเลยครับ นี่นะครับ เป็นฟองผุดๆเลยนะครับ น้ำยาล้างห้องน้ำไปกัดพวกคราบสกปรกนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ไปกัดพวกคราบพวกอะไรที่เราขัดไม่ออก ถึงขัดถึงล้างยังไง เดี๋ยวก็บอดอีกนะครับ ถ้าไม่ใช้วิธีนี้ วิธีนี้ช่วยได้เยอะเลยครับ ฟองขึ้นเลยครับ แช่ทิ้งไว้ก่อนนะครับ ประมาณ 10 นาที ให้เขาทำความสะอาดขจัดคราบออกมาให้ได้เยอะที่สุดครับ
ขึ้นบ้านใหม่แล้ว
นี่นะครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราแช่ประมาณ 10 นาทีแล้วนะครับ
เออ นี่มาโตสิบอก
เดี๋ยวมาล้างดูเลยครับ ใช้น้ำมันนะครับ ขาวเลยครับเนี่ย ใช้แปรงขัดๆหน่อย
รถกระเทียเลยจ้ะ โรคนี้ไม่โรคกระเสียเลย
เนี่ย ดูขั้วข้างในครับ
ฮะ
ขาวมากเลยครับ จากที่เป็นคราบดำนะครับ โดนน้ำยาไปนะครับ
อ๋อ
กัดขาวมากเลย
เราทวนแต่ก่อน
ใช้น้ำมันล้างอีกสักหน่อย ถูเบาๆก็ออกแล้วนะครับ คราบดำๆนะ นี่นะครับ ขาวยันข้างในเหมือนใหม่เลยอะ โอเค
ว่าฮะปีเดว่าฮะทุกวันแต่หนู
แล้วลมเป่าหรือ ผ้าเช็ดให้แห้งนะครับ เพื่อนๆเรามาลองดูไฟกันเลยนะครับ จะมี ไฟออกตรงขั้วไหมครับ เทสกันเลย เสียบไปแล้ว เปิดสวิตช์กุญแจ สตาร์ทดูเลยครับ นะเห็นไฟไหมครับ ไฟออกนะครับ เดี๋ยวลองใส่ดูเลยครับ โอเค ใส่ปลั๊กหัวเทียนเลย ลองสตาร์ทกันดูเลยครับ เปิดสวิตช์กุญแจ ยังไม่ได้ใส่ท่อนะครับ เสียงอาจจะดังหน่อย เสร็จแล้วนะครับ นี่เพื่อนๆท่านไหนครับ รถหัวเทียนบอดครับเอาไปใช้ได้เลยครับ แต่รถนี้เดี๋ยวมันควันขาวครับ กินหัวเทียนครับเปลืองหัวเทียนมากครับ ซื้อใหม่ก็ไม่ไหวครับ ใช้วิธีนี้ลองดูครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ กดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ